สำหรับ Midnight Sky นะครับก็กำกับโดยจอร์จ คลูนีนะครับแล้วก็นำแสดงโดยจอร์จ คลูนี เฟลิซิตี้ โจน ไคลแชนเดอร์ โซฟี รันเดล ทิฟฟานี่ บูน อีธาน เป็ก และเดวิด โอเยโลโว หนังเรื่องนี้นะครับ stream ผ่านทางช่อง Netflix สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับก็เป็นการรีวิวแบบไม่สปอยนะครับสำหรับหนังเรื่อง Midnight Sky หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่สตรีมมิ่งผ่านทางช่อง Netflix นะโดยเป็นหนัง original โดยเฉพาะที่เข้าเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นหนังไซไฟอวกาศที่ผมขอจำกัดคำว่าไซไฟดราม่าก็แล้วกัน แต่ก่อนจะดูคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่สำคัญเหมือนเป็นกำลังใจให้กับการทำช่องรีวิวหนังเล็กๆช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้หรืออยากชวนเพื่อนดูก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ความรู้สึกจากการดู Midnight Sky ของผมนะครับก็บอกไว้ตามตรงนะว่าคาดหวังไว้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นหนังสไตล์ดราม่าไซไฟซึ่งปรากฏว่าตั้งแต่ดูตัวอย่างมีความสนใจที่จะดูมากพอดูแล้วนะครับรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นหนังไซไฟอวกาศดราม่าที่ใช่มากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวคือใครที่ชอบงานดราม่าไซไฟสไตล์ Interstellar นะครับ หรือ Ad Astra ประมาณนี้นะครับหากใครชอบหนังไซไฟประมาณโทนนี้ทรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะชอบหนังเรื่อง Midnight Sky นี้ได้ไม่ยากครับ Midnight Sky นะครับเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของโลกของเราใน อนาคตเนี่ยที่ไม่สามารถดำรงอยู่ได้แล้วแต่
Out in the ether, this is Barlow Observatory. Are you receiving this?
ก็มีคนอยู่หนึ่งคนนะครับหรืออาจจะหนึ่งกลุ่มที่ไม่อยากจะขึ้นไปนะครับก็คืออาศัยอยู่บนโลกในช่วงสุดท้ายของชีวิตนั่นเองซึ่งปรากฏว่ายานลำสุดท้ายที่ขึ้นไปนะครับขาด เด็กคนหนึ่งที่ขึ้นไปด้วยซึ่งเด็กคนนี้นะครับก็ ต้อง
One question lingers in the air.
อยู่บน โลกนี้กับ ตัวจอร์จคลูนี่ต่อไปนะครับแล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันส่วนอีกมุมนึงนะครับก็คือยานอวกาศที่ไปสำรวจดาวนะครับเพื่อที่จะนำมวลมนุษยชาติเนี่ยไปอาศัยอยู่เนี่ยปรากฏว่าค้นพบดาวดวงนั้นครับแล้วก็จะต้องนำกลับมาบอกนะครับภารกิจที่โลกซึ่งภารกิจของยานอวกาศลำนี้
I lost contact. Has the potential to support life.
ไม่รู้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยโลกเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้แล้ว ตัวหนังนะครับที่ผมรู้สึกเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าทำออกมากลมกล่อมกำลังดีนะฮะมีจังหวะของความตื่นเต้นลุ้นระทึกเข้ามาพอกุ้มกิ่มให้หายเบื่อหายง่วงกันมากพอสมควรมีข้อความมีนัยยะที่สอดแทรกมานะครับแล้วก็บทอารมณ์เนื้อหาที่ใส่เข้ามาให้เราที่เป็นคนบนโลกปัจจุบันเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็รู้ได้นะครับว่าควรจะอนุรักษ์รักษาแล้วก็ทำชีวิตบนโลกให้โลกใบนี้เนี่ยน่าอยู่และยืดอายุให้อยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นซึ่งโดยความรู้สึกส่วนตัวบอกตามตรงนะครับว่าชอบมากพอสมควรเลยทีเดียวครับคือชอบ ไม่แตกต่างกับการดู Ad Astra หรือว่า Interstellar เลยนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าในด้านของเนื้อหาบทภาพยนตร์เนี่ยผมมองว่าทำออกมาได้ดียอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ สอดแทรกจังหวะใส่ออกมาเหมาะกับคนที่อยากจะดูหนังไซไฟอวกาศที่มีความจริงของชีวิตปนความดราม่าหน่อยๆลุ้นระทึกพอกุ้มกิ่มเนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจได้พอสมควร ฉะนั้นด้านบทเนี่ยผมให้ดียอดเยี่ยมครับ ในด้านต่อไปนะครับก็คือด้านของดารานักแสดง โอ้โห เปิดชื่อดารานักแสดงมาแต่ละคนนะครับ เราหลายๆคนทุกคนเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยทีเดียวนะครับ และโดยเฉพาะนักแสดงนำอย่างจอร์จคลูนี่เนี่ยถึงแม้ว่า part ของเขาจะอยู่บนโลกไม่ได้อยู่ในอวกาศเหมือนกับทีมงานอวกาศที่มีไคลแชนเดอร์ เฟลิซิตี้หรือว่าโซฟีทิฟฟานี่อีธาน แล้วก็เดวิดอยู่เนี่ย ก็เรียกได้ว่าแบ่ง part กันดีนะ เพราะผมเข้าใจว่าจอร์จคลูนี่เนี่ยท่านต้องกำกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็เลยแบ่งภาคตัวเองให้อยู่เป็นผู้ชายที่อยู่กับเด็กสาวน้อยเนี่ยสองคนบนโลกนะครับ สลับไปมา ซึ่งทั้งสอง part ทั้ง part อวกาศและ part ของมนุษย์ที่อยู่บนโลกเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยฮะ รู้สึกเชื่อนะครับ ใน part ของอวกาศเนี่ยใครที่ดูแบบ Prometheus Alien Covenant Ad Astra อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นกลุ่มแบบนั้นนะครับ คือไม่ได้หมายความว่าในยานจะมีสัตว์ประหลาดแบบนั้น แต่ว่าอารมณ์ของคนที่อยู่จะทรงประมาณนั้นเลยนะครับ คืออยู่บนอวกาศแล้วก็ไม่รู้อะไร เป้าหมายคือไปหาภารกิจเพื่อทำภารกิจให้ลุล่วง และก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ยามคับขันต่างๆ ท่ามกลางอวกาศที่มีใส่เข้ามาเรื่อยๆครับ แล้วนักแสดงทั้งหมดทั้งมวลทำออกมาดีมากๆ ในด้านต่อไปนะครับก็คือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีและเสียงครับ บอกตามตรงนะครับว่าสเกลของหนัง Midnight Sky เนี่ยผมคิดว่าควรจะฉาย IMAX เสียด้วยซ้ำนะครับ ขนาดดูใน Netflix เนี่ยผมดูครั้งแรกที่ iPad ฮะก็รู้สึกประมาณนึงถึงความโอ้โหสมบูรณ์แบบ perfect ของหนัง แต่พอมากางดูจอทีวีแล้วใส่ ห้าจุดหนึ่ง ครับ โอ้โห รู้สึกว่าเรื่องนี้โคตรใช่ หนังฟอร์มนี้ควรจะฉายในโรงหนังเสียด้วยซ้ำ เป็นไปได้ถ้าขึ้นจอ IMAX เนี่ยน่าจะเติมเต็มอรรถรสได้ดีเยี่ยมมากๆ ฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก visual ต่างๆ เนียนตามากๆ จังหวะตัดต่อถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่บอกไว้เลยนะครับว่าดราม่า แต่ปูเล่าออกมาได้มีชั้นเชิง ทำให้เราไม่เบื่อจากการดูฮะ คือระหว่างชีวิตการเอาตัวรอดยังมีอะไรให้เราลุ้นระทึกตลอดระยะเวลาสามองค์ของหนังเนี่ยใส่เข้ามาในจังหวะพอดิบพอดีไม่เยอะไม่น้อย แต่ใส่ออกมาทำให้รู้สึกว่าทุกซีนที่เป็นฉากลุ้นระทึกทำได้ลุ้นระทึกเรียกได้ว่าเรียกอะดรีนาลีนได้ดีเลยทีเดียว แล้วออกแบบได้ดีมากๆ โดยเฉพาะฉากที่ตัวละครตัวหนึ่งนะครับ โดนเศษอุกกาบาตนะ มีเลือดแล้วเปิดชุดออกมาหูเลือดสาดออกมาในอวกาศนะ คือเพิ่งเคยเห็นฉากแบบนี้เหมือนกัน ทำออกมาได้ดีจริงๆนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็คือ อ่า ด้านเสียงประกอบแล้วก็ซาวด์แทร็กนะครับ เพลงประกอบ อันนี้ก็ไม่มีที่ติครับ ทำออกมาสมบูรณ์มากๆ ฉะนั้นนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ Midnight Sky ภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ยชอบเลยนะฮะ แล้วก็ประทับใจ เต็มสิบเนี่ยจึงให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป แปด เต็มสิบ ครับ ฟังไม่ผิดครับ Midnight Sky เต็มสิบ ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป แปด เต็มสิบ หากจะถามว่าทำไมถึงได้ แปด เต็มสิบ อีกสองคะแนนหายไปไหนนะครับ คือในส่วนหนึ่งเนี่ย เรื่องนี้เป็นหนังดราม่าก็จริงนะฮะ แต่ว่าด้วยการที่ผมเองนะ โดยส่วนตัวนะครับ อย่าว่ากันแล้วกัน ผมเอา Interstellar เป็นบรรทัดฐานเลยนะฮะ Interstellar เนี่ยผมให้สิบเลยนะครับ Ad Astra เนี่ยให้แปดครึ่ง เรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนเราดูแล้วเราได้กลิ่นหนังโซนทรงประมาณนั้นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่ มุมมองของการอยู่ของมนุษย์ การเอาตัวรอดก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ครับ อาจจะเป็นภารกิจที่สวนทางกันระหว่างคนบนโลกกับคนบนอวกาศที่กำลังจะลงมาเนี่ย อาจจะเป็นกิมมิคที่แยกออกไปนิดนึง แต่ด้วยภารกิจเนี่ยครับ หากใครที่ดูหนังที่ผมพูดมา อ่ะ อีกเรื่องนึงก็คือ Gravity อย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าอย่าง Gravity หรือว่า Interstellar เนี่ย มันจะขั้นกว่านิดนึง คือเปรียบเปยเหมือนกับว่าเราเคยเห็นอะไรหลายๆอย่างจากหนังเหล่านั้นมาแล้ว เราก็จะได้เห็นจากหนังเรื่องนี้ครับ แต่สิ่งที่หนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีคือความกลมกล่อม พอดิบพอดีจังหวะที่เป๊ะ การแสดงที่มีชั้นเชิงและวิธีการเล่าเรื่องที่สมบูรณ์ฮะ จึงทำให้เรื่องนี้ผมให้คะแนน แปด เต็มสิบ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรใหม่ หรือว่าทฤษฎีใหม่ๆ ให้เราเห็นแบบที่หนังไซไฟอวกาศ หลายๆเรื่องเคยทำไว้ก็ตาม แต่เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ดีมากๆ คือเป็นไปได้อยากดูใน ไอแม็กซ์ จริงๆฮะ อยากรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่กลางอวกาศแบบนั้นได้จริงๆ โอเคนะครับ ก็ใครที่ดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ให้คะแนนกันมาได้ หรือว่าเชิญชวนแชร์คลิปนี้ไปชวนเพื่อนดูสตรีมด้วยกันได้นะครับ หรือใครไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หรือใครมีหนังไซไฟเรื่องไหนที่ประมาณเนี้ยแนะนำกันก็แนะนำกันเข้ามาได้ ที่สำคัญคือคำพูดของผมนะครับ อย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะฮะ นี่เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลส่วนตัวเท่านั้น ก็ควรดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากช่องทางแอปพลิเคชันออนไลน์สำหรับสายช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ กับแอป YouPick เป็นแอปใหม่ของ Lazada ที่ให้ค่าคอมมิชชั่นคืนมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสินค้าที่ลงในแอป YouPick นะครับ ใครที่เข้าไปซื้อก็จะซื้อจากผู้ผลิตโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ให้สิทธิพิเศษได้รับเงินคืนค่าคอมจนถึงเอาไปแชร์เปิดร้านเป็นของตัวเองได้ ก็นี่เป็นแพลตฟอร์มใหม่จาก Lazada นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถโหลดได้ที่ Google Play และ App Store นะครับ แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญ หนึ่งสี่สี่แปดสี่ นี้ได้เลย หรือเข้าไปดูที่คอมเมนต์ปักหมุดเอาไว้นะครับ กับลิงก์ที่ผมวางเอาไว้ หากใครซื้อสินค้าในนี้เนี่ย ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆจากผู้ผลิตสินค้านะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับแอปพลิเคชัน YouPick เป็นแอปใหม่ของ Lazada สุดท้ายนี้นะครับกับ Midnight Sky ผมบอกไว้เลยนะครับว่าคุ้มค่ากับเวลาที่ดูนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนังไซไฟเปิดโลกที่ทำให้เราเห็นมิติอะไรเพิ่มขึ้นได้มากพอสมควร สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการดูหนัง ขอให้มีความสุขกับ Midnight Sky สตรีมได้แล้วทาง Netflix คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ